เฮ้ยโหลดนานจุง โอเค ตอนนี้ก็ 100% ยังไม่ 100% นะครับ เราก็มาเจอทีมครับ ฝั่งข้างบนนะฝั่งทีมเพื่อนผมที่ผมรู้จักเล่นกันครับ ชื่อทีมว่าซูกระเปียวครับ คิดไม่ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้ก็มาแล้ว ซึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมมันเงียบ เฮ้ย อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย เฮ้ย ไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีใครเลย อย่าพึ่งสิ ฮัลโหล มาแล้วครับ มาทุกคนซื้อของครับ มาเราไปดูฝั่งของทีมเราดีกว่า นี่นะครับ แต่ละคนก็ออกของเป็นรองเท้ารองเท้ารองเท้าครับ แล้วก็คนที่สุดท้ายก็ออกเป็น เวทหนังสือเวทครับ สองคนสามคนออกรองเท้า ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ ออกเวทครับ แล้วก็อาวุธโจมตี แล้วก็อาวุธเอาไว้เริ่มต้น ตรงนี้ครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันครับ ส่วน skill เสริมแต่ละคนก็เอามาเป็นพวก warp แล้วก็แฟต นะหมดเลยครับ โอเคเรามาดูกันในฝั่งของข้างบนครับ เกิดการปะทะกันเล็กน้อยครับ เขาเรียกว่ากระชับมิตรครับ ปาบอลกระชับมิตรครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนานโดนแล้วครับ เรียกว่ากระชับมิตรได้แน่นหนาเลยครับ ถึงกับตีตัวออกห่างนะครับ มาดูตรงกลางครับ XYZ 1 2 3 ครับ จับได้แล้วครับ แล้วทำอะไรไม่ทำอะไรครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นคาตาลิน่านะครับ ยิงมั่วนะครับ เฮ้ยอย่าพึ่งดูตรงกลางก่อนนะโดนแล้วหนึ่งที ไม่มีจับได้ครับโอ้ยเล่นกับเขาครับ คนนี้เขาออ่านอันตรายครับ เล่นกับเขาไม่ได้ครับ ตอนนี้โหดทุกเกมครับ เป็น The Hope ของทีมครับ แต่อันเขาจะแบกภาระของทีมได้หรือไม่เราต้องมาติดตามชมกันนะครับ ข้างล่างครับ ก็เป็นพี่เตยกับบิวนะครับ ตัวนี้บิวนะครับ เล่นเป็นบิดแข้งบิดแคร้ง แล้วก็ พี่เตยครับผมเล่นเป็นอาเช่หรืออาเช่เขาเรียกว่าอะไรวะอาเช่ อาเชอร์ไม่ใช่อาเชอร์มันเช่เว้ย โอเคไม่เป็นไรครับ ข้างบนครับเกิดการปะทะกันเล็กน้อยครับ นั่นครับโยนบอลไปครับตาทีฟอย่างเดียวครับ ส่วน เสียพงครับพงศิษชาลีครับ โยน เห็ดครับ โยนเห็บ เห็บวิ่งมาแล้วครับ เห็บวิ่งมาแล้วครับ ลิงครับแฟดเลยครับ ดื้อๆครับ โอเคไม่เป็นไรครับ cooldown เร็วครับ พี่บอลครับ โยน ลูกบอลกระชับมิดโยนเข้าไปครับ ตอนนี้โยนครับ ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้นะครับทำไม่ถูกครับไม่รู้จะทำอะไรละ หลบหิมะอย่างเดียวครับแล้วก็เห็บครับโอ้โหโดนอีกแล้วครับ มึนครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับข้างล่างนี่คาตาลีน่าครับต้อง swap lane ครับแล้วก็กลับบ้านไปแล้วครับ นะครับ มาดูตรงกลางกันดีกว่าครับตรงกลางจับได้แล้วครับแล้วก็พ่นน้ำกรดเข้าไปครับ โอเคก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับก็ต้องรอประมาณเลเวล5เลเวล6เนี่ยมันเลยครับ เรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว ข้างล่างครับ จับครับติดแล้วครับ ทุบไหมครับทุบหนึ่งทีครับแต่เลือดจะหมดครับผมต้องแฟดถอยมา
ไปอะไรกันเยอะแยะนะเนี่ย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ อาคาริครับอาคาริแฟดหนีครับโดนจับติดครับ นี่ครับอาคาริครับผมลืมชื่อไป ไม่ค่อยถูกกับตัวนี้เท่าไหร่ ข้างบนครับข้างบนโหแต่ละคนเลือดก็จะหมดครับโดนปลาเห็บปลาอะไรครับทุกอย่างครับ หินมะหินโมะ เรียกได้ว่ากระชับมิตรสุดๆครับ โดนอีกแล้วครับ นี่ครับวิ่งโดนอีกแล้วครับจะตายไหมครับเขาจะตายหรือเปล่าครับเขาหลบได้แบบ The Matrix ครับ สุดยอดมากครับเขาไม่ตายครับผม อ้าวใคร first blood ครับโอ้โหตรงนี้ผมไม่ได้ดูครับ ไม่เป็นไร ถือว่าพี่เตยครับ first blood ได้เป็นคนแรกครับ
เก้า
บิดแข้งครับดึงครับว้าวครับ ว่าฝั่งนู้นเขา wind walk อยู่ครับ แต่ว่าหายตัวอยู่ เรามาดูข้างบนครับ ข้างบนลิงมาแล้วครับลิงเริ่มซ่าแล้วครับเป็นเป๊ปซี่ครับ มา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับลิง ซ่าแบบ
ไป
เป๊ปซี่เสีย ซ่าแบบแป๊บเดียว ตรงกลางครับตรงกลางไม่ได้ทำอะไรครับมา จับติดไหมไม่ติดครับ เอาอ่านอันตรายจับติดด้วยครับโดนน้ำกรดเข้าไปครับอย่าพึ่งภาพอย่าพึ่งกอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับข้างบนครับข้างบนลิงลิงมันเป็นตัวปลอมครับ วิ่งหนีไปครับเหลือเลือดอยู่คนละกระปิกกระป่อยครับ โดนเห็บเหาอีกแล้วครับ ส่วนไอเทมนะครับก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับมีแค่คน มีแค่บิดแข้งครับที่ออกรองเท้าวิ่งเร็วครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับอาคาริก็ออกBusting Besting วาน เรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ โอเคดึงครับไม่โดนครับ ก็เลยยิงธนูไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตรงนี้ ข้างล่างยัง ข้างบนครับโดนไปแล้วครับลิงครับวินวอล์กเขาตบครับกิ้งไปแล้วครับ โอเคพงศิษฐ์ชาลีครับโดน double kill ไปครับเรียบร้อยครับเพราะว่าลิงนี่ wind walk รัวๆครับนี่เป็นโหมดแบบ จะเรียกว่าคล้ายๆกับ WTF ที่แบบ cooldown ลดลงแล้วก็ไม่ต้องใช้ mana ก็คือบวกกันอย่างเดียวยัดกันอย่างเดียว เป็นโหมดแบบที่แบบคลายเครียดครับนี่ครับจับว่าวครับโดนคาตาลีน่าต่อยขึ้นฟ้าครับคาตาลีน่าทำไงครับวิ่งหนีครับทำอะไรไม่ถูกโดนดึงอีกแล้วครับอาคาริโอ้โหโดนต่อยครับขึ้นฟ้าล่วงครับ ตรงกลางครับตรงกลางเอาอันตรายครับ เจ็บครับเจ็บ ดูช็อตครับดูครับเฮ้ย เขามีแบบมาสวนนะ เขาจะทำอะไรครับเขาจะทำอะไรเขาไม่ทำอะไรครับเขาแค่วางพื้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้างบนดีกว่าครับ warp มาแล้วครับ warp มาหนึ่งครับ เพื่อนก็ warp ตามมาเลยหนึ่งครับ เขาเหยียบก้อนน้ำแข็งเล่นครับ โชว์ถึงความถึกครับนี่ครับฮิวครับ ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆครับ แต่เขาก็จะตายเหมือนกันนะ โดนเห็บหมาวิ่งไล่ตามครับปึ้มตึ้มเอายังไงครับแฟดหนีเลยครับ มาข้างล่างโดนแล้วไอ้ข้างบนแต่มาด้านล่างครับ นะครับเขาจะทำอะไรครับตัวนี้ โดนต่อยครับ ตายครับเรียบร้อยลิงกันติมาแล้วครับปั่นครับเก็บได้หนึ่งฮะ แฟดมาครับทุบอีกหนึ่งทีครับหน้าโยครับหน้าสั่นโดนครับ ตายเลยครับกล้องเปลี่ยนช็อตเลยครับ โดนดึงครับดึงติดมาแล้วครับต่อยหนึ่งทีครับ ulti ครับเกือบไม่โดน นะครับเหลือเลือดอีกนิดนึงครับโดนไปหนึ่งครับเอ้าได้ด้วยครับ นี่ฟุกหรือฝีมือครับเอ้ยนี่ฟุกหรือฝีมือ พูดเดิมผิดเลย ส่วนของตรงนี้ครับเสียอันนะครับเอาอันอันตรายครับเขาจะทำอะไรครับ โดนหยีไล่ป่วนครับโดนแล้วครับหนึ่งทีกด ulti แล้วปะเนี่ยยังเอ้ยกด ulti แล้วครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัวจากาครับไม่สามารถหยุดเขาได้จริงๆก็แค่คนเดียว คนเดียวนี่หยุดเขาไม่ได้ครับ ต้องมาสัก5คนครับถึงจะหยุดเขาได้ นี่ครับมาแล้วครับฝั่งบนครับ คาซัสครับคาซัส โดนลูกบอลครับข้างล่างครับเป็นยังไงครับต้องแพนมาครับ ลิงครับเรียบร้อยไปหนึ่งครับลิงนี่โหดเหมือนกันนะครับ คาตาลีน่าครับจะทำอะไรครับปามีดครับเฮ้ยเอาอันตรายออกมาแล้วครับ ทำยังไงครับนี่ครับจับว่าวครับเพื่อนตายเลยครับลิงแฟดไปครับหนีครับ นี่ครับเขาไงล่ะครับ บอกแล้วว่าของจริงบอกแล้วว่าของจริงคนนี้งานโดนคาตาลีน่าครับโอ้โหไงล่ะไงล่ะ ข้างล่างก็อย่าเพิ่งแพนกล้องมาครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องไงเปลี่ยนมุม เรามาแพนกล้องเองกันดีกว่า อันตรายครับอย่าเพิ่ง กดยังไงครับผมกดไม่เป็นเฮ้ยอย่าเพิ่งปรับ เฮ้ยอย่ามั่ว เออ โอเคโอ้โห rampage ครับ ผมมัวแต่กลับปรับกล้องครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขา rampage ยังไง นี่ครับ score kill ครับ 4-0 ครับอันตรายครับอันตรายจริงคนนี้ บอกครับต้อง5คนเท่านั้นครับถึงจะหยุดเขาได้นี่ครับเขาไล่แล้วครับ มาครับข้างล่างข้างล่างก็ดูเหมือนจะวุ่นวายครับ คาซัสครับคาซัสจะเจอแล้วครับจะเจอแล้วครับ โดนครับนี่ครับโดนจับครับ โอ้โหแฟตหนีครับแต่คงจะไม่รอดครับนี่ครับเรียบร้อยครับ โหดจริงๆครับโหดจริงๆ นั้นโอ้โหหลบแบบนี่หยอกล้อกันครับหลบแบบ The Matrix ครับ ไปแล้วครับข้างล่างครับข้างล่างเป็นยังไงต่อครับ โอ้โหเก็บไปเรียบร้อยโดนดึงครับปิดแข็งเอาดึงมาหาตัวเองครับข้างบนครับตายไปแล้วครับ ข้างบนหยีไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เรามาดูข้างล่างกันต่อ ลิงครับ โดนดึงครับต่อยครับยังไงครับตายครับเอาอันตรายครับมาแล้วครับ ครับจับหนึ่งทีตายครับ โอ้เสกสมุยมาครับเกาะครับเกาะ จะตายไหมครับคนนี้ยังไงครับยังไง ยังไง ไม่เอาแล้วเขาวินบล็อกไปข้างหลังเข้าครับมาแล้วครับระเบิดครับตูมตามครับ หลบครับหลบครับรอดไหมครับจะรอดไหมครับจะรอดไหมครับ เสกเกาะมาครับ ไงครับบอกแล้วนี่ครับนี่ ตายในที่สุด <laughs> ตายเพราะว่าคนที่ตายแล้วมาฆ่านะครับ ถ้ายังไม่ตายนี่ก็แบบต้อง5คนเท่านั้นนะ มาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวนี่ครับผมปรับเป็นแบบอันนี้มันจะดูแบบโอเคขึ้นไหม แต่ก็ไม่ค่อยโอเคไม่ดูของไม่ได้อะ มาดูในส่วนของของดีกว่าเอาอันตรายครับออก ไอเทมใหม่ได้แล้วนี่ครับ Tinder Echo ครับ มาบวกกันแล้วครับ บูชีครับ โดนลิงฟาดไปครับปิวเลยครับ ครับ บิดแข้งล่วงไปแล้วครับ คงจะไม่รอดครับ อันตรายครับเขาจะเก็บ triple kill ได้หรือเปล่าครับนี่ครับจากไม่โดนครับ วางพื้นไหมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอเค มา ดูสิ โดนไล่ครับเขาใส่ ulti ครับแต่คงไม่รอดครับ ด้วยโดนเข้าพร้อมกัน3คนครับ โดนไปนอนกองกับพื้นครับ แล้วก็ศัตรูก็ไม่ใยดีครับตีป้อมต่อเลยครับ นี่ครับลิงกวนตีนนะครับ <laughs> หยอกล้อตะกี้ไม่ได้เห็น นี่เราสามารถเพิ่มไป replay ดึงด้วย ดึงไปถึงไม่ได้ครับนี่มันคือถ่ายทอดสดละ อาซาครับทำอะไรครับน่าจะฟาร์ม creep ครับ อ่ะมาพูดต่อในส่วนของตายไหมครับไม่ตายครับบิดแข้งเอาไงครับจับไม่โดนครับ โอเคตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ผมจะได้พูดไหมเนี่ยส่วนของของเนี่ยโอเคของก็ลองดูกันเอาเองนะ รู้สึกเหมือนผมจะไม่มีเวลาพูดเท่าไหร่ เรามาเปลี่ยนกันเป็นมุมนี้ดีกว่า เฮ้ยอย่าพึ่งดิโอเค โอเคครับ ต้องครับแพนมาโดนครับ เรียบร้อยครับ วิ่งหนีแล้วครับมาสเตอร์หยีครับ วิ่งไปฮิวครับเฮ้ยข้างล่างเกิดอะไรขึ้นครับ ลิงครับแฟดหนีไปครับข้างล่างครับเสียอันอันตายครับ ล่วงแล้วครับพูดไม่ถูกครับ เกมนี้มันเร็วมากครับโหมดนี้มันแบบ skill ว่องไวมากดูครับจับโดนครับทุบหนึ่งทีฮะแล้วก็ ulti ไปแต่ยังไม่ตายครับ น่าจะจับพลาดครับ ชะตาดูเหมือนจะอ้าวคาตาลีน่าจะตายเองชะตาดูเหมือนจะไม่รอดนะครับ บิดแข้ง จับครับติดตัวปลอมครับ โดนตัวปลอมฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็โดนพุ่งเข้าใส่ครับ ulti ครับ ทำไงครับโดนคาซัตครับ คาซัตชื่อคาซัตปะวะเดี๋ยว ชื่อว่าคาซัตคาทรัส โดนคาทัสฆ่าไปง่ายๆเลยครับ ulti ครับ ulti ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เรียกว่า ulti แบบเรียกน้ำย่อยฮะ ให้แบบกลัวๆกันบ้าง แบบเฮ้ยมึงเกรงใจ ulti กูหน่อยนะมึงกลับฐานนะอะไรประมาณนี้ <laughs> มาสเตอร์ยีครับยังไงครับ ซัดตับป้อมครับโดนป้อมตีครับนี่ครับ ulti มาแล้วครับปังครับเหลือเลือดเท่า ขี้มดครับแต่ไม่มีใครซ้ำครับ ก็กลับไปได้อย่างปลอดภัย เราดูของส่วนมังกรบ้างครับ คาทัสครับยิงรัวๆแต่โดนมังกรงับจะไปจะตายแล้วครับ คาตาลีน่าครับเอามีดแทงมังกรครับ โดนแล้วครับ ulti เกือบตายแล้วครับ โดน เสียพงครับพงศิชาลีเข้ามา ulti แล้วก็ทุบอีกหนึ่งทีครับตายไปครับเก็บ double kill ไปได้ครับ แต่ว่าจะตายเพราะมังกรหรือเปล่ายังไม่ตายครับ ตัวนี้นี่ชื่อว่าอะไรเนี่ย เมาไข่เมาไข่ คล้ายๆกับเมาคีป่ะ นึกถึงลิงครับ ยังไม่ตายครับมีดูดเลือดด้วย สำหรับมาสเตอร์ยีนะครับเขา ไม่ร่วมกับเพื่อนนะครับเขาฉายเดี่ยวตลอดครับเขาแยกวงครับแล้วก็โดนป้อมตีครับโอเคเก็บป้อมไปได้ครับ อย่าพึ่งกล้องอย่าพึ่งแพน เอากล้องแพนออกก่อน โอเค ดูครับเสียอันเอาอันอันตรายครับจะเก็บไปได้ครับเก็บไปได้ครับแล้วหลังเข้าครับยังไงครับเปิดเกาะครับ ฟาดกับมาสเตอร์หยีครับจับได้ครับเรียบร้อยครับเก็บ double kill ไปได้ง่ายๆ โหดจริงๆโหดจริงๆโหดจริงๆครับ ครับเขากลับบ้านแบบสบายๆครับร้องจิตร้องก่อนกลับบ้านครับ <laughs> แล้วก็ไปแล้วครับโอเคตรงกลางครับ skill กันนัวเนียครับ แต่ว่าคาทัสครับบวกกับมังกรเนี่ยครับเก็บมังกรไปได้อีกหนึ่งตัวครับ รู้สึกว่าจะได้แค่ตัวเดียวนะ นี่ครับตัวเดียวจริงๆครับ มา เดี๋ยวผมกดก่อนมีตัวไหนบ้าง มี นี้ไม่ แล้วเราจะดูผู้เล่นที่หนึ่งครับต้องกดหนึ่งผู้เล่นฝั่งเขียวฝั่งฟ้า ครับกลับบ้านครับรู้สึกเหมือนโดนอะไรสักอย่างครับกระแทกเข้าไปครับ นี่ครับมาไม่ถูกจังหวะครับหายไปอย่างกระปุยครับสองตัวครับเข้ามาในดงครับ มันเก็บแบบง่ายๆครับ เอาเดินเข้าไปครับวัดพลังครับจะวัดพลังกับป้อมครับ เพราะว่ารู้สึกป้อมจะเลื่อนไปแล้วนี่ครับโดนแล้วครับยังไม่ตายครับ จับติดครับไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นล่วงแล้วครับ โดนดึงอีกหนึ่งทีโอ้โหมีนาฬิกาทรายครับ สามารถจุดเวลาไว้ได้ครับนี่ครับ ธนูครับธนูไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับ ไปถึงนู่นแล้วครับพระจันทร์นะ ไอ้ผมวิ่งได้ด้วย แต่ว่ารู้สึกเหมือนเขาจะไม่ได้ยินนะข้างล่างครับยังไงครับบูชีครับบูชีโดนเคกไปหนึ่งทีครับครึ่งหลอดหายไปเลยครับ ลิงนี่โหดมากครับ ครับแทงแทงพุ่งพุ่งวินเวนยอร์กหายตัวอะไรของเขาไม่รู้ นะครับโหดมากครับ นะครับตรงกลางครับจะเป็นยังไงครับมาแล้วครับ XYZ 1 2 3 4ครับไม่มี4อันติครับกดนาฬิกาทรายครับอย่างเทพครับไงล่ะครับโชว์ครับโชว์ skill ครับ โชว์ของเขาเรียกว่าแบบมีของก็ต้องใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างครับยังไง ข้างล่างครับลิงกับมาสเตอร์หยีครับกับบิทแข้งแล้วก็ ตัวนี้ลืมเรียกชื่อไปมอร์กาน่า พักมันหน่อย มาแล้วครับแฟดเข้ามาต่อยครับต่อยมาสเตอร์หยีมาสเตอร์หยีถอยมาไว้ครับโดนระเบิดครับตูมครับลิงครับตัดเป็นตัวปลอมมาเสียดายมากเลย มาสเตอร์หยีครับไม่นึกว่าเพื่อนนึกว่าเพื่อนเป็นตัวจริงครับ <laughs> พลาดครับพลาดมาสเตอร์หยี นะครับเมาไข่ครับเมาคีครับ กำลังล่าสัตว์อยู่ครับตอนนี้ ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ลิงครับฟาดเอาบูไปได้ครับไม่รู้เอาไปทำไมเอาตังค์มั้งครับ สำหรับส่วนตรงนี้ครับโดนอันตีแล้วครับนี่ครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตอนนี้ยังสงบเงียบครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นี่ครับ เป็นแบบช็อต เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นครับ หลบได้ครับไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ชะตาเกือบขาดครับ ครับปักทำไมครับ2อัน กันเหนียวเลยไงครับ แล้วฝั่งสีแดงก็ปักโอ้โห3อัน2อันครับกันเหนียวเหมือนกันครับ แต่ละคนครับ นะครับว้ามาแล้วครับ เหมือนจะทำเหมือนเขาไม่เห็นเลยครับโดนแล้วครับพาซัด ลวงเลยครับ ว้ามาอย่างนี้ครับ แบบเชิญฆ่าครับ แล้วก็โดนดึงไปได้ครับต่อยขึ้นฟ้าครับ อาคาริครับอาคาริยังไม่ตายครับแล้วโดนคาตาลิน่าพุ่งเข้ามาครับลิงครับปัดไปได้ครับตาย2ครับบาดเจ็บ2เก็บไปได้อีก1ครับลิงครับเก็บหมดครับ ลิงนี่มันแบบ เจ๊ยกๆจริงๆอ่ะโหโคตรโหดอ่ะแล้วก็มัสยีครับมัสยีไม่สนใจใยดีอะไรครับตีแต่ป้อมครับเหมือนแบบเกมนี้เขาไม่ได้ร่วมอะไรเลย แล้วก็จากไปแบบสวยงามครับ แล้วก็ฝั่งสีแดงครับ วิ่งเพราะว่ามีหวาด2อันครับนี่ครับเดี๋ยวผมวิ่งช่วยด้วยอ่ะ แต่ว่าก็ไม่มีใครสนใจครับลิงครับมาเปิดวานในป่า1อันแล้วก็เก็บเลสครับ โอเค ฝั่งมัตเตอร์ยีครับทำอะไรครับฮิวตัวเองครับแล้วก็เปิดอันติ เพื่อจะวิ่งมาตีป้อมตัวนี้ ปาครับรัวๆรัวๆมัตเตอร์ยี แล้วก็เพื่อนว้ามาอีกหนึ่งครับคาตาลีน่า ฮิวครับ ธนูมาแล้วครับเป้งครับโดนตัวปลอมครับ จบครับแยกย้ายครับ เหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ข้างล่างครับ เก็บสบายครับอีก1นาทีมังกรเกิดใช่ไหมโอเค1นาทีครึ่งครับ สำหรับการ score kill ก็ฝั่งสีแดงก็นำไป3แต้ม3 kill นะครับเงินก็ห่างกัน 6,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน เรามาดูในฝั่งของเงินกันดีกว่า เงินนะครับก็ รวมทั้งสิ้นของวงเล็บหลังก็ ทีมสีแดงก็เกือบหมื่นกันหมดแล้ว ทีมสีฟ้าก็มี 9,000 2 คนแล้วก็ 12,000 โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันสูสีบูบี้คู่ขี้มา มัสยีครับไม่สนใจโลครับ นี่ครับ ใครจะมาครับอ๋ออ่านอันตรายครับมาแล้วครับเรียบร้อยโดนฟาดไป1ทีครับเปิดอันติบิดแข็งต่อย1ทีแล้วก็เรียบร้อยครับ มาเป็นทีมครับมาเป็นทีม นะครับเสกสมุยใส่ครับ เสกสมุยใส่ตัวเอง ข้างล่างครับโยนเห็บเหาเป็นกองทัพครับ โยนทับกันครับ วิ่งเข้าตุ้มไม่เจออะไรครับ แล้วก็บวกกันแล้วครับเอาตัวหลังครับซึ่งลิงเหมือนจะพลาดครับไม่ได้เอาตัวเดียวกันครับ แล้วก็ธนูครับธนูโอ้โหจากไปอย่างสวยงามครับไม่โดนใครเลยครับเป็นธนูที่แบบรักสิ่งแวดล้อมมากครับ มาแล้วครับวาร์ปมาแล้วครับ4คนครับ ตึมครับหาย2ครับ อีกตัวจะตายครับบาดเจ็บครับลิงครับปัดตายครับโอ้โหอ้าวตายเหมือนกันครับ อาคาริว่ายังไงครับ โอเคไม่ทำอะไรครับจากไปอย่างสวยงามส่วนตรงกลางครับมัตเตอร์หยีครับ ผู้ที่สันโดษอย่างเดียวครับ ตีแต่ป้อมครับ ศัตรูของเขาคือป้อมครับ ไม่ใช่ผู้เล่นครับ เขาตีแต่ป้อมอย่างเดียวครับ ฟาดอย่างเดียวนะครับไม่สนใจอะไรเลย เปิดอันติฟาดป้อมครับ แต่ว่ามัตสึหยีนี่ก็เป็นตัวที่แบบหลอยเร็วครับ อาคาริครับโดนจับได้หรือเปล่าครับตะกี้เข้ามาในดงครับโดนอันติเข้าไปโอ้โห สวยงามมากครับสำหรับการเก็บ แล้วก็ เซบิลครับ บิสแข้งวิ่งหน้าตั้งมาที่บังกรใช่ไหมครับโอเค เขาจะทำอะไรได้ครับบังกรตายไปแล้วครับแล้วก็ยืนมองครับน้ำตาปริบๆครับทำอะไรไม่ได้สำหรับส่วนของนี่ครับ จะยังไงครับมองไม่เห็นครับ พลาดครับแล้วก็จะไปจับมาสเตอร์หยีแต่ไม่โดนครับ สำหรับ คาซัตนะครับใช่ป่าวะลืมอีกแล้วโอเคคาทัสครับรอดไปได้อย่างหวุดหวิดครับ ลิงก็ฟาร์มต่อไป ตอนนี้ก็ยังแบบ สมานฉันท์นะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาแล้วครับเริ่มจะไม่สมานฉันท์แล้วครับลงมาแล้วครับมาสเตอร์หยีครับลอยป้อมอย่างเดียวครับ คติประจำใจของเรา ตัว3ครับตัว3โดน ulti ครับ โดนไปครึ่งหลอดกันทุกคนครับยกเว้นนี่ครับมีแบนชีครับเอาไว้กันเวท1ครั้ง ข้างบนว่ายังไงครับวิ่งหนีครับเจอกันแล้วก็วิ่งหนีกันเองครับทำเหมือนแบบละครแบบเหมือนหนังเกาหนังอะไรนะอินเดียหลบไปหลบมาตุ๊บเป่งตุ๊บเป่งอะไรอย่างนี้ ว้าครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมัตสึหยีครับก่อนอันติวิ่งมาครับ เจอเห็บครับ1ทีโอเคไปฟันบะอารอนครับ แล้วก็วางเห็บไปครับเสียพงจะตายครับรู้สึกว่าตายแน่นอนครับนี่ครับแฟดชนหน้ากำแพงครับหน้าแตกครับแล้วก็ตายไปครับ <laughs> คาตาลีน่าว่ายังไงครับเหมือนจะไปช่วยเพื่อนแต่ว่าเพื่อนข้างหลังโดนครับ แฟดหนีมาได้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนข้างบนจะว้ามาช่วยครับ บิดแข้งจะเห็นหรือเปล่าไม่เห็นครับโอเคถอยมาได้ครับจับโดนครับเรียบร้อยครับอย่างนี้โอ้โหนาฬิกาทรายครับ จับอีกครับโดนอีกครับตายครับ นี่ครับอ่านอันตรายครับยังไงก็ตายอยู่ดีครับโดนคาทัศที่ตายไปแล้วเสก โอเคโดนยกโอเคเรียบร้อยครับกันได้อย่าง perfect สวยงาม จับไม่โดนครับแต่ว่าเพื่อนมาช่วยทันครับ เพราะว่าเขาวิ่งกันครับว่า ป้อมนี้จะแตกแล้วเฮ้ยมึงกรรมกรอะไรอย่างนี้ วาร์ปมาเลยครับ โอเคกูมากันป้อมก่อนเฮ้ย โอเคกูกันป้อมก่อนได้เลยพวก นี่ครับเคลียร์ creep ก่อนครับแล้วค่อยบุกไปใหม่ครับ ส่วนของฝั่งตรงนู้นนะครับเก็บเอ็ดไปได้แต่ว่ามัตตหยีเกิดแล้ว นะครับของมัตตหยีก็ถือว่าโหดกันครับ แล้วก็ปุสชีครับออกหน้ากาก2อันเอ้ยไม่ใช่หมวกแดง2อันครับ กลัวว่าแบบใส่อันเดียวแล้วมันไม่อุ่นพอหรือยังไงก็ไม่แน่ใจหรือแบบพลังเวทมันเยอะอะไรอย่างนี้แต่จริงผมแนะนำว่าออกอันนี้ก็ดีกว่านะ สำหรับฝั่งของสีแดงเก็บบารอนไปได้แล้วหนึ่งตัว แล้วก็ ฝั่งทีมสูกระเปียวนะครับ เขามาฆ่าครับรู้สึกเหมือนจะ ยังไงครับ1 1 4ครับแล้วก็ธนูครับไปแล้วครับนี่ครับไปแล้วไปแล้วครับไปไหนก็ไม่รู้ครับนี่ครับ ไปแล้วครับไม่โดนอะไรสักอย่างครับ ฝั่งตรงข้ามก็ตายไป2นะครับส่วนฝั่งสีฟ้าตายไป4ครับเหลือคนเดียวครับ เขาจะกันยังไงครับ ยิงธนูไปครับไม่เข้าเลยครับคีปถึกมาก ยิงอันตีไหมครับเป็นยังไงครับรู้สึกยิงทีเดียวตายเลยครับแล้วก็วิ่งหนีครับแล้วก็แฟดหนีไปได้โอเค แต่ว่าโดนอันติไม่แน่ใจตายครับผมอันติแรงมาก แล้วก็จากไปอย่างสวยงามครับ ฟุ้งฟิ้งมากครับตอนนี้ อันตะยีครับผมก็เก็บป้อมอย่างเดียวครับ นี่ครับเปิดอันติใส่ป้อมนะครับแต่ว่าคีปหมดครับก็เลยต้องถอย โอเคคีปชุดใหม่มาแล้วเขาจะทำยังไงต่อครับ เขาไม่ทำอะไรครับ เขามานั่งฮิวอยู่ในป่าครับเงียบๆ2คน เมาคีครับเมาคีหวานครับหวานด้วยเห็บครับ ข้างบนครับข้างบนวาร์ปกลับบ้านครับ ครับ คาตาลีน่าอยู่ข้างล่างครับจะเอายังไงครับนี่เจอแล้วครับเปิด ulti เลยครับแล้วก็จับหนึ่งทีครับบิ๊กแชงต่อยครับเรียบร้อยคาตาลีน่าไม่ได้ออกอะไรสักอย่างครับ นอนดิ้นเลยครับนี่ เฮ้อตายแบบสวยงามครับท่าสวยแล้วก็มีมีดปักอยู่ แล้วก็หวานหนึ่งทีครับเพื่อกันลิงเห็นครับข้างบนก็วาร์ปมาแล้ว มัสยีครับออกตายเกิดหนึ่งรอบ เจอบิดแข้งครับบิดแข้งเปิด ulti ครับแล้วก็ดึง creep มาครับ เหมือนต้องการเงินครับก็เลยดึง creep มา <laughs> โอเคครับส่วนของฝั่งข้างล่างครับ ลิงครับตัวใหญ่ขึ้นครับไปอัปเกรดไซส์มาไปเล่นเวทมาทุบครับไม่กลัวเลยครับตายก่อนที่จะโดน stun นะครับ แล้วก็แฟดไปหนีอย่างสวยงามครับ ปิดแข็งเดินมาครับไม่โดนครับแล้วก็ แฟดเข้าไปต่อยครับ ก็คาซัสก็ใช้นาฬิกาซ้ายโอเคเก็บไปได้1ทีครับแล้วก็สู้กับลิงครับลิงก็ หมุน ulti ครับรู้สึกเหมือนลิงจะไม่รอดยังไงไม่รู้ โอเคบิดแข้งก็ต่อยไปเรื่อยๆครับข้างหลังโดนคาตาลีน่าครับเรียบร้อยเลยครับแล้วก็คาตาลีน่าก็เก็บบิดแข้งไปได้ครับส่วนข้างบนมาสเตอร์หยีก็ ตีบาแลก ผมเรียกว่าบาแลกนะติดมาจากพวกแบบ .A อะไรอย่างเงี้ยบาแลกไอ เหมือนแบบถ้าตีตัวนี้แล้วแบบ creep จะได้เพิ่ม ไซส์ขึ้นอัปเกรดอะไรอย่างงี้ถ้า3ทางก็เนี่ยเหลืออีกทางเดียวก็จะอัปเกรดเป็น mega อะไรประมาณนี้ตัวใหญ่ขึ้นโหดขึ้น แต่ว่าป้อมตรงกลางแตกแล้วก็ฐานก็คงจะแพ้ในที่สุดครับ อีตุ่ม นี่ครับผมฝั่งสีฟ้าก็ defeat นะครับผมตาม step